อัปเดตล่าสุดครับผมคุณชาตรีไลฟ์สดยืนยันนะครับผมว่าทางซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับผมได้บาดเจ็บนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาหายได้ทันนะครับทำให้ต้องถอนตัวนะฮะในการชิงแชมป์มวยไทยกับทางตะวันฉายวันที่ 7 ตุลาคมนะครับผมโอ้น่าเสียดายมากๆครับเดี๋ยวลองไปดูไลฟ์สดที่คุณชาตรีแจ้งข่าวมาสักครู่ครับ
ผมต้องออกข่าวนะ ขอโทษนะซุปเปอร์บอน เขาดึงออก2-3 วันก่อน เขาบาดเจ็บขาเขาเจ็บ เขาชกไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ทีมผมหาคู่ชกอยู่สำหรับตะวันชัย หลายคน มีสิทธิ์ชิงแชมป์ แล้วก็ซุปเปอร์บอนกับตะวันชัย เสียดายมากจริงๆ แต่เราจะจัดปีนี้100%ให้ซุปเปอร์บอนให้แฟนๆทุกคนบอกว่าซุปเปอร์บอนให้เขา พักดีๆ ไม่ต้องรีบให้กับ หุ่นเป็น100%แล้วก็ซ้อมอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะจัดไฟต์นี้อีกทีหนึ่งปีนี้ แต่เศร้ามาก ผมเศร้ามากเพราะว่าผมอยากดูจริงๆใช่ไหมไฟต์นี้มันตะวันชัยกับซุปเปอร์บอนแต่ซุปเปอร์บอนเขาบอกว่าเขาบอกทีมผมเขาขาเขามันเตะไม่ได้ เดินไม่ได้ มันอะไรเกิดขึ้นเขาเจ็บบาดเจ็บ
ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายทีเดียวนะครับที่ทั้งซุปเปอร์บอนและตะวันฉายเนี่ยยังไม่ได้เจอกันในวันที่ 7 ตุลาคมครับแต่ว่าทางคุณชาตรีก็ยืนยันแล้วนะฮะว่าจะจัดคู่นี้ให้ได้ภายในปีนี้ครับผมก็ยังมีเวลาเนาะ ยังมีวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ ไฟท์ของกาตาร์นะผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับยังไงก็ตามนะครับผมก็อยากให้คนนะครับผมอย่าไปเม้นอะไรที่มันแย่ๆนะครับคือนักกีฬาเนี่ย เขาตั้งใจซ้อมซุปเปอร์บอนนะครับผมตั้งใจกับไฟต์นี้มากนะครับตั้งใจอยากจะได้ไฟต์นี้อยู่แล้วนะครับก็คือถ้าชิงแชมป์ได้หรือว่ายังไงเนี่ยเขามองไปที่เรื่องของการแก้มือกับชิงกิตในต่อไปนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นการฝึกซ้อมเนี่ยเขาเต็มที่มาตลอดนะครับแต่ว่าพอมันมีอาการบาดเจ็บเนี่ย มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะเตะได้นะครับเดินก็ลำบากแล้วนะครับผมเตะไม่ได้ซ้อมก็ลำบากนะครับ ไปรักษามาประมาณ2สัปดาห์แล้วครับผมแอดมินทีก็ติดตามข่าวสารอาการบาดเจ็บของน้องอยู่นะครับผมก็ไปหาหมอมาแล้ว2รอบครับแต่ว่ามันยังหายไม่ทันจริงๆครับแล้วถ้าเกิดว่าหายไม่ทันขึ้นไปฝืนชกเนี่ยขึ้นไปชกแล้วซุปเปอร์บอนไม่เตะเลยไปเดินแลกหมัดเนี่ยคิดว่าคนอยากดูไหมครับผมหรือว่ามันจะเสียหายไหมเดี๋ยวหลายๆคนก็บอกอ้าวทำไมไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าล้มมวยอะไรเป็นแบบนี้อีกนะครับผมก็ยังไงฝากให้กำลังใจกันดีกว่านะครับให้ซุปเปอร์บอนเนี่ยรักษาการบาดเจ็บให้หายไวๆนะครับผมแล้วก็กลับมาแข่งขัน อีกครั้งหนึ่งได้ไวๆนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลื่อนคู่นี้ไป 4 พฤศจิกายนเหมือนกับที่โจนาธานกับฟาบริซิโอเนาะแต่ก่อนเนี่ยฟาบริซิโอกับโจนาธานจะแข่งในวันที่ 7 เนาะตามนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นโปสการ์ดอันเก่าเนาะแต่ว่าก็ย้ายไปเป็น วันที่ 4 พฤศจิกายนเหมือนกันนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีใครสักคนบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะแล้วก็สินสมุทรเนี่ยที่จะได้แข่งวันที่ 30 กันยาที่พร้อมกับสแตมเนี่ยก็ต้องถอนเพราะว่าการบาดเจ็บเช่นกันนะครับคือนักกีฬาเขามีใจอยากจะแข่งอยากจะสู้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าสภาพร่างกายมันไม่ไหวจริงๆครับขึ้นไปสู้แล้วมันแสดงผลงานได้ไม่ดีผมว่ามันแย่กว่านั้นอีกครับผมคือถ้าชนะไปมันก็ยังโอเคคือเจ็บแล้วยังชนะได้อยู่มันก็ดีอะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแพ้มาเนี่ยโห อะไรเสียหายไปเยอะนะครับหรือว่าบาดเจ็บหนักขึ้นมามันก็ไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับผมโอเคฮะถ้าเกิดยังไงครับ ถ้าคิดว่าจะมีใครขึ้นมาชกแทนซุปเปอร์บอนนะครับผมเพื่อที่จะชิงแชมป์กับตะวันฉายเนี่ยหลายๆคนมองว่าใครน่าจะเหมาะสมครับผมในรุ่นนี้70กิโลนะฮะตอนนี้แอดมินทียังคิดไม่ออกเหมือนกันทางทีมงานที่จะหาคนมาแทนผมว่าก็คงลำบากเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไม่ได้นี่ย้ายเลยดีกว่านะครับย้ายคู่นี้ไปวันที่4พฤศจิกายนนะครับแล้วก็คิดว่าคนไทยรอได้นะครับหรือว่าคนทั่วโลกก็รอได้นะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งนะอะไรแบบนี้นะครับผมยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับผมในคลิปต่อไปนะครับถ้าเกิดมีข่าวสารอัปเดตอะไรยังไงเนี่ยแอดมินทีจะรีบนำมาบอกกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ